The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back.
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ก็วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ตะนาวศรีฮิลล์รีพีทนะคะ ตอนนี้ปีนี้เป็น อี พี เก้า แล้วนะคะ ก็คือเป็นเป็นงานวิ่งที่เราจัดเป็นประจำควบคู่มากับงานตะนาวศรีเทรลที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นบอสตะวันตกละกัน ซึ่งงานนี้ที่จัดขึ้นก็คือจัดเพื่อเป็นการเป็นสนามที่ทำมาให้เพื่อนๆอ่ะได้มาซ้อมวิ่งกัน โดยที่เราจะมีการบริการแบบเพื่อนสามารถวิ่งได้หมด สิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีอาหารทางนู้น มีข้าวกินตลอด สิบ ชั่วโมง แล้วก็มีทั้งเจล aminoVITAL นะคะ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม มีเกลือแร่ เติมตลอด สามารถกินได้ตลอด สิบ ชั่วโมง จนกว่าจะจบงานเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็คือจะมีการนำต้นไม้ขึ้นไปปลูกที่ด้านบนทุกปี เป็นประจำทุกปีนะคะ
อือฮึ
โดยชาวบ้านจะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่โงใช่ไหมคะ เรียกว่าใส่โงขึ้นไปปลูกข้างบนนะคะ แล้ว ก็สามารถเพื่อนๆทุกปีนะคะ สามารถนำพวกเสื้อผ้า หรือว่าสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนะคะนำมาบริจาคได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะนำไปให้เด็กๆที่ที่ขาดแคลน ทุกปีค่ะ
ครับ
หวังว่านักวิ่งทุกคนนะคะ จะ happy แล้วก็จะสนุกสนานกับกิจกรรมเรา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนก็ งานวิ่งที่เตรียมไว้สำหรับสนามนี้นะคะ ที่ซ้อมสำหรับไปสนามหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็วิ่งจบกันทั้งสนามนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ เนาะ เดี๋ยวครับทุกคน ตอนนี้นะผม เดี๋ยว นี่เป็นการ รีทีสนะฮะดู เออ มีขาแรง นำทางอยู่ นะครับ เออ ชันอยู่ดิ ผมขึ้นมาประมาณ สองชั่วโมงเอ้ยชั่วโมงหนึ่งนี่ ประมาณสี่สิบนาทีนะ ได้ประมาณ สองกิโล โดนพอดันนอกรอบไปแล้วทุกคน โหดจัด เงียบเลยโดนนอกรอบ
มีแต่เสียงลมหายใจก็ให้ให้เวลาอยู่กับตัวเองเราอยู่ในป่า
เดี๋ยวจะบอกสักพักนึงจะบอกมาทำอะไรที่นี่
ใช่
เอาครับ โอ้โห ถือว่า มาซ้อมครับหนุกหนานหนุกหนาน ขนาดรีทีนี่ เขาเอาเป็นเอาตายเลยเนาะ ผมว่ารางวัลมันเยอะกว่าบางสนามอีกนะ กามงกามินอย่างเงี้ย เนอะ
อ่าใช่
ใช่ไหม
เอฟโฟก็แพงอยู่นะ
แพงอยู่ นี่ไง เห็นไง เห็นไง เขาเล็ม เขาไปวิ่งยังไงเนาะ เมื่อกี้เขาไปวิ่งไงเนาะ ดูดิ โอ้โห โอ้โหดูข้างล่าง แล้วก็หมุนขึ้น ข้างบน โอ้โห นี่โอ้โห อีลิทเรา สู้ๆครับ
ไม่ใช่อีลิทแล้ว
<laughs> นี่ครับโอ้โห สู้ครับพี่สู้ครับ หมอกสวยเลยเหรอ โอ้โหต้องวิ่งแล้ว นี่ครับ โคตรดีของการมารีทิส บนป่าบนดอยนี่มันดีอย่างนี้นี่ทุกคน เห็นปะ คึกคืนนี่ สู้ครับพี่โอ้โห ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ย อากาศดี มากๆเลยทุกคนดูดิ อากาศ ดีๆมันมี บางอย่าง มีควัน มาขวาง เราไว้ มันสวยนะทุกคน ดูฮะ มันสวยแค่รอบแรกอะ รอบสองนี่ น่าจะเหนื่อยแหละ ตอนนี้ทุกคน เรามาถึงยอดแล้วนะ ว้า นึกว่าจะยากโอ้โหไม่เท่าไหร่ <laughs> จำเขามาพูดนะ นี่ โอ้โห เฮ้ย ไง โอ้โห สวย ขออนุญาตถ่ายนะพี่นะ โอ้สุดยอดพี่สุดยอด
นิดเดียวนิดเดียวสวยมาก
เป็นไงบ้างพี่สวยไหมวันนี้
สุดยอดเหนื่อย
มาจากไหนพี่
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพเลยมาเพื่องานนี้โดยตรง
ครับ โดยตรงครับมาลอง trail
กี่ยอดแล้วพี่ กี่ยอดพี่วันนี้
วันนี้กลับมายอดเดียว
ยอดเดียวแหมขี้โม้อีกแล้วลงไปก่อนเนี่ย ไม่ต่ำกว่าห้า
<laughs> นี่มา trail ครั้งแรก
ของพี่นะ
ครับ
โอ้โหดูดิ
ก็
โอ้โหดูครับ จัดเต็ม
จัดเต็มครับ
ฝากบอกคนที่แบบไม่ได้มาปีนี้อยากมาปีหน้าบ้างพี่ยังไงบ้าง
มาลองดูครับ วิวสวยมาก คุ้มค่ากลับมาขึ้นมายอดได้
อ่า
สุดยอดเลยสวย
ไม่มีฝนด้วย
ไม่มีฝนด้วยโหอากาศดี
โอเคครับพี่สุดยอดครับโอ้โห
โอเคสู้ๆครับเจอกันครับ บ๊ายบาย
โอ้โห ลมแรงเนี่ยครับชอบมากเลยอากาศเย็น สดชื่นนะ โอ้โห นี่ครับโอ้โหขาแรงวิ่งกลับกันแล้ว <laughs> นี่ครับโอ้โหนี่ครับเห็นกล้องวิ่งกันทุกคนครับโอ้โห โอ้โห อากาศดีนะ นี่ นี่ ไง ยอดแรกนะ ผมจะจ็อกลง เพราะว่า เราถึงยอดแล้ว เอ้สู้ๆครับ
ค่ะ
นี่
นี่
นี่นี่นี่
ต้องตามแล้ว
โอ้ได้มุมสวยๆเลย นี่ครับนี่ครับโอ้โห สู้ๆครับสู้ๆครับ
อุ้ยลงมาแล้ว
นี่ส่งสามเก้าก็ถึงแล้ว
สองสามเก้าเมตร ไปถึงความชัน
สู้ๆครับอ่าโอ้สู้ๆครับสุดยอด fighting ครับ fighting อหนึ่งครับอหนึ่ง ตอนนี้ เป็นยอด ที่สองแล้ว นะทุกคน ทำไมมัน มันขึ้นยากกว่ารอบแรกวะ โอ้ เมื่อยขาหมดเลยเนี่ย โอ้ย ไม่ขึ้นแล้วได้บอ โอ้โห ความ เป็นเขาแหลมมันทุกคนมันจะ ชันมากๆนะ สามโลครึ่ง สามโลหกมั้ง ชันประมาณ แปดร้อยนะ เอาเรื่องว่ะ ก็วันนี้เตรียมตัวมาไม่ดีด้วย เม็ดเกลือก็ไม่ได้เอามา แล้วก็สเปรย์ก็ไม่ได้เอามา ก็เดี๋ยวค่อยๆไปไปก่อน จะไม่อะไรเยอะเนาะ บางทีมันเร่งเกินนะมัน อะไรนะ ตะคริวมารู้เรื่องอีก ก็ ค่อยเดินไปเอานะ ชั่วโมงสองกิโลนะ คำนวณ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับ
ชื่ออีฟมาจากกรุงเทพค่ะ
ว้าวนี่นำโด่งมาเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ตามพี่ยูพา ก็สนุกดีค่ะ อันนี้ขึ้นเขาแหลมครั้งที่สอง ครั้งแรกมาปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้ก็คือลองมาแบบเก็บเกณฑ์เลยค่ะ
อ๋อวันนี้ตั้งใจเท่าไหร่ครับ
สามยอด
สามยอด
ใช่
โอ้น้ำโด่งอันนี้อันนี้ไม่น่าจะสามยอดนะ
สามค่ะ อันนี้รอบที่สามแล้ว
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเราตั้งใจไว้กี่ยอด
อ๋อจริงๆอ่ะที่ตั้งใจไว้อ่ะคือถ้าสมมติว่าสามไหวกะจะไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ่านี่ขาแรง
สักสี่อะไรอย่างเงี้ย
ขาแรงเราสู้ๆครับผม
ขอบคุณนะคะ
อ่าแล้วบอกบอกอะไรกับคนที่แบบ อยากรีทรีตปีหน้าอ่ะ
เออมันก็สนุกนะคะ แต่ว่า เตรียมความพร้อมของร่างกายมาดีๆค่ะ
มีแต่คนบอกว่าไม่ควรมารีทรีต <laughs> ข้างบนครับคนข้างบนที่ผมถามมา
อ๋อเขาบอก
รู้สึกยังไงมั่ง เขาบอกว่าเขาแหลมไม่ควรมารีทรีตเลยนะคะ
อ๋อ
เออ เพราะว่าป้าตายก่อนนะคะหนู
เกณฑ์ถือว่าโหดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอขึ้นมาข้างบนยอดแล้วมันมันเย็นแล้วก็วิวดี
แต่ข้างล่างร้อนตับแลบ
โอ้โหข้างล่างสุดๆเลยค่ะ
อื
เดี๋ยวจะรีบลงไปกินน้ำเย็นละ
ม อ่ะขอสามคำให้สนามนี้นะ
สุดยอดมาก
ยอดมาก โอ้โห สู้ๆครับคร
ขอบคุณนะคัะ
บสู้ๆครับ
ค่ะ
นี่ครับผ่าแรงไปอีกแล้วหนึ่ง ก็เห็นนักวิ่งขึ้นมาหน้าตา ยิ้มแย้มแจ่มใสฮะเราก็ดีใจครับผม โอ้โห คือเราอ่ะไม่ได้แบบวิ่งขาแรงเหมือนเขานะ แต่เราก็จะส่งพลังบวก ให้เขาอย่างเงี้ยทุกคน เพื่อให้เขาแบบ มีกำลังใจในการ uphill นะ ถามว่าโหดไหมแม่งก็โหโหเรื่องว่ะ แทบจะน็อกรอบกันแล้วเนี่ยทุกคน โอ้โห ไปดีกว่า อ่ะอีกสามโลฮะ เดี๋ยวเข้า เข้า ซี พี ก่อน แล้วก็ แวะงีบสักงีบหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยว ค่อย ขึ้นอีกยอดหนึ่ง ผมเอา สามยอดพอเลยฮะ เพราะว่า เออ เวลาไม่น่าพออ่ะ ผมค่อนข้างดันล้าไปหน่อย แต่ขึ้นมันก็โหดอยู่ดิ โอ้โห เจอแล้วครับ สู้ๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
เป็นเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยร้อนมากครับ
ร้อนมากอาการมันเป็นยังไงอ่ะเข้าแรม
ใช่ ใกล้เป็นลมแล้ว
<laughs> ตั้งใจกี่ยอดครับวันนี้
ตั้งใจสี่ครับตอนนี้สาม
โอ้แป๊บเดียวก็ได้พี่ขาแรงอยู่แล้ว
ตอนนี้ห้าชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
สู้ๆครับผมครับ
ครับผมครับ
สู้ๆครับ โอ้โห ผมอาจจะเอา RoyalD นะ เอามาซ้อมด้วย ก็คือ มัน uphill เนี่ย ผมก็จะเติม ไป ซองหนึ่ง แล้วแบบ ถ้าแบบไปใกล้ๆถึงยอดก็เติมอีกซองหนึ่ง แล้วก็วิ่งลงมา ก็ประมาณสองซองนะ สองซองนึงเจ็ดโลนะ คือแบบ ผมซ้อมไม่เติมด้วยอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่า ถ้าเราเป็น race จริง เราอย่า ให้กระเพาะของเราว่าง ทุกคน ดูดิ ชันไม่ชัน เนี่ย โอ้โห เฟ่ ดูดิ ชันนะ ตอนนี้นะ ผม มาประมาณ สิบเก้าโลนะทุกคน เกณฑ์ประมาณสองพันห้า Fighting. I have one question. I have one question for you. Uh, did you have inspiration for Elite Trail Running?
Inspiration from trail running?
Yeah.
Uh, not really, but I like to um, I like to walk in nature.
Oh ho.
I walk in the forest, walk up the mountain. So it's good to trail run.
Oh ho.
Better than road running.
You you are you are my inspiration. Thank you. Thank you.
I'm
Happier the sky, a big case of desire. I will never say goodbye. I wanna be yours, wanna be like. Tell the bodies to pull up. There's a party we can go all night. I will show you how to run the red lights. If you wanna, you can call me mine. Somewhere on the highway, under the starlight, you tuck me in your arms tight. Tell me feels right. So I, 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 what a nice surprise. You're all I ever had in mind. I'm happier the sky, a big case of desire. I will never say goodbye. I wanna be yours, wanna be like. I wanna be yours, wanna be like. I know life's about balance. Ah, with you I'll be flying while falling. Ain't nobody can see us. Ah, our love is so unkind. I wanna be yours, wanna be like. Everybody dance, don't stop. I just need a minute to find out what I'm feeling, 'cause I'm about to go nuts. And I love what I feel.